นี่น่ะ เอาป้า
เมืองหอมเขียวจ้า
เรียกว่าก็เป็นหนึ่งไลฟ์ค่ะที่ทำเอาผู้ชมไม่มีเบื่อเลยทีเดียวสำหรับไลฟ์ขายของของหนุ่มแน็กชาลีในวันที่ 26 มีนาคม
ที่งานนี้ก็มาในธีมไทยจีน เปิดตลาดน้ำคู้บอน เตรียมสินค้ามามากมายให้แฟนๆ ได้เลือกช็อปกันค่ะ และที่ฮือฮาสุดๆ ก็คือแน็กชาลี ที่มาในลุคท่านจอมยุทธบอกเลยว่าหล่อเกินต้านมากๆ ไม่ใช่แค่เพียงสินค้าเยอะเท่านั้นค่ะ แต่งานนี้ยังขนพ่อค้าแม่ค้ามาเยอะมากเช่นเดียวกัน นี่ก็ไปส่องบรรยากาศคึกคักไม่แพ้ตลาดจริงๆ ค่ะ เป็นหนึ่งไลฟ์ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ของกันอย่างสบายๆนะครับ แม่บางลูก
วันนี้เราไม่ได้มาช้อปปิ้งเหรอคะ
คุณเห็นไหมคะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรนะ
เชอรี่ครับ
เชอรี่
ครับ
อันนี้พี่แพทนะคะ พี่แพท
คุณคิดจะสู้กับผมเหรอ
พี่ก็สวยอยู่นะแน็กอย่านะ
คุณสวยสู้ผมไม่ได้หรอก ในปัตตภีนี้
ขอชื่อหน่อยค่ะเต็มเต็ม
แพตตี้ค่ะ
แพตตี้ พี่แพตตี้
เชอรี่ค่ะ
เชอรี่ อันนี้แพตตี้นะคะ
แพตตี้ เดี๋ยววันนี้เรามาเดินตลาดน้ำกันนะ
ตลาดน้ำธีมอะไร ไทยจีนพีเรียดอุ้ยสวยกว่าพี่สิ
สวย
เราเริ่มที่ไหนก่อนดีคะ วันนี้ตลาดน้ำเราเลิศมากนะแน็กเลิศมาก ค่ะเข้ามากันเยอะนะคะพี่ๆค่ะ ปักตะกร้ารออยู่นะคะ ไปเริ่มมาแรกเลยไหม
ไม่
อุ้ยเดี๋ยวมันมีอีกนะ มีอีก มีน้องสาวเธอด้วย น้องสาวแน็กก็มา
อย่าเพิ่งสวยชอบ อยู่นานๆก่อนเพราะว่าสวย
ไม่พี่ก็สวยน้อยกว่าแน็กไง
ใช่ครับผมดูเดี๋ยว
บอกด้วยนะผมไม่ตอนนี้
เอาค่ะ อันนี้ไทย อันนี้จีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้กางเกงหุ่นบางด้วยนะ
ไม่อย่าหันไปนะอย่าหันไป แพทก่อนเลยไหมคะอันนี้ก่อนเลย
โอเค ได้ค่ะ
ดูสินค้ากัน วันนี้เรามีสินค้าที่เรียกว่าไป
แต่ก็ฉันก็ชุดไทยคนเดียว
เดี๋ยวต่อดีกว่า วันนี้เราจะขายของไม่จบไม่สิ้นนะครับ
ค่ะ
สินค้าแรกเราจะเริ่มขายจากอะไรดี
วันนี้
เราช้อปปิ้งหรือเราขายของวะเนี่ย
หอมเขียว
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
มือ
จะเป็นอะไรไปได้ค่ะท่านหอมเขียวจ้า หอมเขียวตัวนี้บำรุงกล้ามเนื้อทาแล้วจะเย็นมาก เจาะแรงมากเนี่ย
มาขายคนเดียวทำไมมาขายคนเดียวล่ะคะวันนี้
คุณมานั่งทำอะไรตรงนี้
ฉันมานั่งรอผู้ชาย
เน่เป้ก่อนอื่นผมจะบอกให้นะว่าฝีมือเฮ้ยพวกมึงเตรียมต่อแถวเลยคนนี้เนี่ยใครเล่นมุกอะไรใส่เขาเขาคิดทันคุณไม่ต้องห่วงเขาจะคิดทันแล้วเขาจะแบกไลฟ์ของเราได้ตามสบายเลย คุณมานั่งทำอะไรตรงนี้
ฉันมานั่งรอผู้ชายค่ะ
ผู้ชายของคุณคือใครผมบอกคุณแล้วว่าคุณอย่ามีผู้ชายมากได้ไหมผมไม่ชอบ
คุณทำให้ฉันเสียใจก่อน ฉันก็ต้องไปหาคุณสัตว์อสูร
ใครนะ
สัตว์อสูร
ใครคะ
ใครคะ
พี่อสูร
อย่าเพิ่งไปถึงใครมากแค่ผมไม่มีซิกแพคแป๊บเดียวคุณรีบไปหาคนมีซิกแพคเลยนะ
ก็เขาทำให้ฉันใจละลายอ่ะ
ผมทนไม่ได้แล้ว
คุณจะไม่ทำให้ฉันเสียใจใช่ไหม
ไม่
เพราะ
ไม่พูดดีกว่า
แล้วจีบเลย ท่านชนี อย่าเพิ่งตบกันนะ มึงอย่าเล่นมุกนี้กูชอบเดี๋ยวกูจะกลับไปเป็นแบบเดิมอีกนะไอ้ก้าวกูแสนหลุดพ้นมา มาตั้งหลักก่อนต้องเก๊กก่อน
ผมหล่อไม่ได้อะโอ้ย ทำไมเธอถึงท่านสวยอย่างนี้ครับ
มาแข่งคือนี่เจอคนสวยกว่ามาตรงนี้ อิจฉาไม่ได้
เจ๊ใช้ครีมอะไรอ่ะทำไมเจ๊ถึงสวยและหน้านี้กว่าหนู
มีผ้านะลองไปหาใน ที่ช่องแน็กชาลี
ผ้าหนูหาย
ใช่แล้วรู้สึกหน้าใสไร้สิว
อยู่นู่น
พอดีเสียงไม่เข้าเลย
รู้หรือเปล่าเสียงไม่เข้า ทำไมถึงไม่รู้
แต่วันนี้ฉันรู้แล้วครับพี่ขา
ว่า
อยากได้สินค้าคุณภาพต้องไปที่ช่องแน็กชาลีนะครับพี่
ไม่แต่ก่อนที่สินค้าจะคุณภาพอย่างอื่นต้องบอกว่าที่บูธนี้สินค้าคุณภาพดีมากแล้วก็อร่อยมากเป็นสินค้าที่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตั้งไว้แล้วก็กิน อย่าเคยมากดูหมากัด โอ้โห
อันนี้มาพร้อมเสิร์ฟค่ะ
โอ้โหนี่ตัวจริงเราสวยกว่าใน TikTok นะเนี่ย
ใครๆก็พูดแบบนี้
ชมแต่เขาถ้าไม่ชมไม่ชมฉัน
ไม่ อย่าเพิ่งเขาเอามอไซค์ไปแต่งเลยแกล้ง
รอก่อนอีเหลี่ยม มาดิสงบสติอารมณ์ก่อน
คุณพี่นอกใจฉันได้อย่างไรคะ
ก็เขารักฉัน
มันชนี อย่าเพิ่ง
ผมรู้ ทุกอย่างผมรู้ว่าผมหล่อ บางทีก็ใจเย็นๆกัน
อย่าใกล้กันมากเดี๋ยวช่องกูบิน
ก็สับ
ควรสงบ
เฉียว
คนนี้ควรสงบ เนี่ย
อีเหลี่ยม มัน
ใจเย็นอ่ะมาก่อนอ่ะพี่หมีกินเลย บอกให้ว่า
อร่อย
น้องหมาชอบจริงคือหมีอ่ะแค่ขยับซองนะเขาจำได้ แค่ขยับซองปุ๊บหมีเนี่ยลุกแบบจริงจังมากๆดู
และล่าสุดนะคะ
ไม่หล่นด้วย
อุ้ยชอบจริงๆอ่ะ
เฮ้ยหมีชอบจริง
ขอมือก่อนขอมือก่อน
นั่งไหม
ไม่ใช่ ขอมือ
เฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอย่าเพิ่งเล่นตอนนี้
เอาต้องให้ขอมือแล้วก็จะให้อุ้ย
หมีช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับมันใครช่วงอาหารอย่านี่ไปนะ
หอมกลิ่นอ่อนๆ
อันนี้เป็นกลิ่นชาดำน้ำผึ้ง
ชาดำชาดำ
ชาดำชาดำชาดำเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ
โอเค
เทรนมาดีเทรนมาดี ได้ว่ะ
ได้อยู่โอ้ยนี่กลิ่นชาดำโอ้หอมมากแล้วก็แบบว่า
ขอชาดำอีกทีนินะ
ชาดำชาดำชาดำ
ได้
เดี๋ยวมันจะเยอะ
แอบเห็นพี่จ๊อบเนี่ยหยอดบ่อยนะ
ไม่ถึงหยอดน้ำมัน
น้ำมันกัญชา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
หยอก
หน้าผิวหน้าเราดูสุขป้องกันแบบว่าก่อนไว้ได้ด้วยนะ
ใช่ป้องกัน UV ต่างๆด้วยป้องกันโรคกันเป็นโรคมะเร็งด้วยนะฮะโอ้จริงๆนะฮะ
รวยจริง ก็คือเพราะว่าบางคนเนี่ยไปตากแดดเนี่ยบางทีแดดเนี่ยมันมีรังสีที่ทำให้ก่อเกิดนู่นนี่ได้
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้ใช้ยังไงพี่แบบว่า
อันนี้ก็ทาทั่วไปเลยฮะทาแบบปกติทั่วไปได้เลยฮะคือจะทา
พี่รีซอร์หล่อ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 อย่างเดียวเลย
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
บอกว่าหอมเขียวมีขวดเดียวแล้วนะคะ
คือมีมาขายไม่ใช่มาขายแบบขวดเดียวด้วย
ขวดเดียว
แหมมันเรียกขวดเดียวอะไร
ไม่ใช่มีแค่ขวดเดียว
มีแค่ขวดเดียว
มีขายแบบแยกขวด
ขายแบบขวดเดียว
มีขายแบบขวดเดียวด้วย ดีจริงๆหลายแอบอยากทราบด้วยผมเนี่ยเห็นพี่ตั้งแต่เด็กแล้วมีหลายคนอยากทราบอายุ
ตอนนี้เลข4ครับ เพิ่งเลข4ไปเมื่อเดือนกุมภาก็ 40
ว่า ด้วยความที่ว่าพี่เขายังดูเด็กดูแข็งแรงมากเพราะว่ายังออกกำลังกายอยู่ทุกวันใช่ไหมพี่
ใช่เราเคยต่อยมวยเวทีกันด้วยนะ
ครับผม
แต่ไม่ได้เจอกัน
ฮะผมคานเป็นหมาเลยตอนนั้น มา สบายดีนะพี่
สบายดีครับสบายดีฮะ
ดูตัวความแน่นของพี่เขาดิโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย วันนี้ก็มีมาทั้งเป็นเซตด้วยหรือว่าใครอยาก
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ